กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้นะฮะอันนี้คือเป็นผลไม้หรือว่าผักอะไรก็ไม่รู้แหละ
ฝักข้าวครับ
เรียกว่าฟักข้าว
เรียกว่าฝักข้าวครับ
นะครับหน้าตาผมดูแล้วเหมือนปลาปลากระเป้า
ครับ
นะแบบมีพองๆแล้วก็มีหนามด้วย
ครับ ครับผม
จริงๆแล้วมันคือฟักข้าว
ครับก็ผมขออธิบายให้ฟังหน่อยนะครับ
ครับ
คือฝักข้าวนี่ที่จริงนี่มันเป็น ผลไม้ป่า
อืม
แต่นี้คนทั่วๆไปเมื่อก่อนมันจะตามป่าตามอะไรมันจะขึ้นเยอะเพราะว่าคนก็ยังไม่รู้คุณค่า
อืม ครับ
ว่าเราจะมาใช้ผลประโยชน์ได้ยังไงคือก็จะเก็บพวกส่วนยอดนะเอามาทำกับข้าวทำอะไรมันก็รสชาติก็จะอร่อยมาผัดกับ
อืม ครับ อืม
น้ำมันจิ้มน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีแล้วตอนหลังคนก็เริ่มมารู้จักก็
ครับ
มาเอาไอ้เนี่ยไปทดลองไปวิจัยแต่นี้เท่าที่ผมทราบมานะครับว่าฝักข้าวนี่หนึ่งจะเป็นสารต้านมะเร็ง
ครับ อืม
คือไม่ใช่รักษาให้หายเลยแต่ถ้าดื่มน้ำฝักข้าวไปเรื่อยๆนี่จะไม่มีโอกาสเป็นมะเร็ง
อืมอืมอืม
สอง โรคความดันโลหิตสูง
ครับ
แล้วก็สามก็คือเบาหวาน
อืม
นี่อันนี้มันให้ประโยชน์กับเรามา
คือ บริโภคไปแล้วเป็นการป้องกันใช่ไหมฮะ
เป็นการป้องกันป้องกัน
คือจริงๆแล้วปัจจุบันนี้อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าผมได้คุยกับคุณลุงนะครับบอกว่ากระแสของคนที่เริ่มหันมาบริโภคฟักข้าวเนี่ย
ครับผม
กำลังมาในช่วงนี้
ครับ
นะฮะเขาบริโภคไปนะฮะเป็น
ครับก็ คือ
สดหรือว่านำไปแปลเป็นยังไงบ้างฮะ
จริงๆแล้วถ้าจะให้กันง่ายๆเนี่ยเพราะว่าฟักข้าวเนี่ยตอนนี้ยังไม่แก่เต็มที่เพราะผลเขาแก่เต็มที่นี่ผิวเขาจะสีแดงออกสีแดงเข้ม
ครับ อ๋อจะไปทางสีแดงเลย
ครับ สีแดงเข้มเราก็ตัดมาแล้วก็มาผ่า
อืม ครับ
แล้วก็เอาไว้ส่วนเนื้อด้านในเนี่ยแยกออกมาแล้วเปลือกนี่ทิ้งแล้วก็จะมีเมล็ดมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
อืม นี่คือเมล็ดของเขาขออนุญาตนะครับคุณลุงครับ
นี่เมล็ดมันจะเป็นครับครับครับผม
อ๋อมองตอนแรกคุณลุงถือมาวางไว้ผมนึกว่าเป็นเศษ
อ๋อครับ
หินเศษปูนอะไรสักอย่างหนึ่ง
นี่คือเมล็ดฟักข้าว
นะฮะ นั่นคือทั้งหมดเลยใช่ไหมครับคุณลุงครับผมขอดูนิดนึงครับผม
ครับ ครับใช่ใช่ใช่ทั้งหมดนะครับคืออย่างนี้นะครับอย่างสมมติว่าท่านจะเอาไปลองไปปลูก
อ๋อ มองเผินๆนะครับคุณผู้ชมครับเหมือนเป็น
เหมือนกับเม็ดอะไรต่ออะไรแล้วเศษปูนเศษอะไรครับ
เศษปูนนะ เหมือนเศษปูนน่ะ
ครับผมนี่คือเมล็ดแต่นี่การเพาะนี่ท่านอาจจะใช้ จะเป็นอะไรก็ได้กระเทาะกระเทาะให้มัน เพาะเปลือกมันแข็งมากให้มันแตกตรงนั้นมันก็จะงอกไวถ้าคุณไม่เพาะอย่างเงี้ยคุณต้องไปแช่น้ำได้บางทีเป็นครึ่งเดือนกว่ามันจะงอกอะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับผมอ๋อนี่เราต้องกระเทาะของเขาก่อน
กระเทาะแต่อย่าไปกระเทาะให้มันแตกมากแล้วกระเทาะพอให้มันลาวๆสักหน่อยเราไป
นะฮะ ครับ
ใช้ภาชนะเป็นผ้าไปแล้วห่อแล้วแช่น้ำให้มันมีความชื้นอยู่ประมาณสัก2 วัน 3 วันแล้วก็มาเพาะเป็นดินขี้เถ้าอะไรก็รดน้ำไม่บ่อยเดี๋ยวมันก็จะขึ้นต้นคือเราก็มาเก็บแล้วไปแปรรูป
อือฮึ อืม ครับ
แปรรูปก็คือทำน้ำฝักข้าว
อืมอืมอืม
ก็ที่ว่าเอาไปทานแก้ฝึกมะเร็งเพื่อความดันเพื่อ เบาหวานอะไรพวกนี้ครับคืออันนี้มันเป็นพืชสมุนไพรอีกอย่าง
อืมอืมครับ อย่างน้ำฟักข้าวคุณลุงทำยังไงเอามาปั่นเลยป่ะฮะหรือว่าต้อง
ก็คือผมจะทำอย่างนี้ครับเราจะปั่นก็ได้จะอะไรแต่เราก็ต้องกรองน้ำมีส่วนผสมก็คืออาจจะมีเกลือใส่สักหน่อยให้มีรสให้เราทานง่ายๆเพราะว่าฟักข้าวนี่ไปกินแบบจืดๆบางคนกินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 ครับครับ
คือก็ผสมด้วยน้ำเท่าไรน้ำหนักเท่าไรมันจะมีส่วนผสมหมดนะตอนนี้คงพูดบรรยายไปหมดไม่ได้คือมันต้องน้ำตาลใส่เท่าไรใส่น้ำมะนาวเท่าไรใส่เกลือรสชาติก็จะพอดีครับแล้วเราก็ไปปรุงให้มันสุก
อืม ครับผม อืม
แล้วก็พอหลังจากนั้นเราก็พอมาเย็นเรามากรองผ่าข้าวบางกรองจะสะอาดมากแล้วก็มาใส่ขวดแบบพลาสติกมันจะมีล็อกฝาล็อกอะไรใส่ตู้เย็น
อืม อืม อืม
แบบเราแช่ผลไม้แช่อะไร
คือทานเองนี่แหละ
ทานเองครับมันนี่จะดีมากเพราะว่ามัน
เออ ถ้าเกิดขายนี่เขาขายกันเท่าไหร่คุณลุงพอทราบราคาไหม
ก็ที่ขายทั่วๆไปที่ผมไปดูตามตลาดตาม market ต่างๆหรือตามห้างแล้วมีฮะ
ฮะ
ก็ประมาณ150ซีซีนี่ รู้สึกจะ30 บาท
อืมอืมอืม
ครับแต่เขาก็นั่นแต่ที่ศูนย์หมายว่าที่นี่คือเราจะไม่ได้เน้นกำไรอะไรมากคือเอาพออยู่ได้
ครับ ครับ อืม
คือจะขวดหนึ่ง350ซีซีนี่ขายแค่10 บาท
นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับในเรื่องของฟักข้าว
ครับ
นะครับมาเรียนรู้วิธีการนำไปขยายพันธุ์ได้
ครับ ได้ฮะการวิธีการขยายพันธุ์ยังไงอะไรมันที่นี่ได้ครับ
นะฮะมาเรียนรู้วิธีการนำไปแปรรูป
ครับผมครับ
นะครับเป็นเครื่องดื่มได้วิธีการทำอย่างไรมาเรียนรู้ที่นี่ได้นะครับนั่นก็คือฟักข้าวนั่นเองครับ
ครับ ครับ ได้เลยครับยินดีมากเลยครับ
ในครั้งต่อไปครับคุณลุงจะพาไปเรียนรู้ในเรื่องราวของการทำปลูกไผ่เลยฮะ
ครับผม
นะครับมีวิธีการอย่างไรแล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อะไรบ้างติดตามได้ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 080 550 4888